อืม
บุคลากรสาธารณสุข
อ่า
ต้องการตำแหน่งนี้นะคะ อีก สิบ ล้านคนค่ะ อ่า หลายๆคนคิดว่าจะเป็น coding ใช่ไหม ไม่จ้า ไม่ใช่ coding เลยจ้ะ เพราะว่าปัญหาการลาออกนะคะ มีทุกวงการไม่เว้นแต่แพทย์ ซึ่งตอนนี้เมืองไทยก็เป็นการคร่ำหวอดมากเลยเนาะว่าเด็กจบใหม่ที่เป็นสายแพทย์ขึ้นมาเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนต่อปีนะ ถ้าอ้อมจำไม่ผิดเนี่ยลาออกไปแล้วประมาณมากกว่า ห้าร้อย คนแล้ว พี เอ็ม ที่ประเทศไทยนะที่ผ่านมานะคะ คราวนี้แต่เราจะเห็นข่าวกันบ่อยๆนะคะ อย่างช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการลาออกนะคะ ซึ่งสาเหตุของงานที่ สาเหตุจากการลาออกก็คืองานเนี่ยมันโหลดเกินไปขึ้นเวรติดต่อกันนะคะ ไม่มีเวลาพัก ซึ่งการลาออกเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ หนึ่งถึงสอง คนนะ แต่เป็นแพทย์จำนวนมากที่ไม่สามารถทนอยู่กับระบบที่ไม่ชัดเจนและไม่ยุติธรรมนะคะ และจริงๆแล้วเนี่ยปัญหานี้ไม่ใช่แค่ที่ไทยนะคะ แต่อาจจะกำลังเผชิญกับภาวะการขาดแคลนบุคลากรทางด้านสาธารณสุข เพราะประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาก็กำลังต้อนรับแล้วก็รับมือสำหรับความท้าทายนี้เช่นกันนะคะ และยิ่งส่งสัญญาณชัดขึ้นเมื่อมีทีท่าเกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับองค์การอนามัยโลกได้มาบอกแล้วว่าบุคลากรทางการแพทย์ก็ขาดแคลนเช่นเดียวกันนะคะนายเทสตรอสนะคะ อันตานอม เกเบรเยซุสเนี่ยผู้อำนวยการใหญ่ขององค์การอนามัยโลกที่ระบุว่าแม้ปีที่แล้วค่ะกำลังคนด้านสุขภาพทั่วโลกจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า ล้านคน เพิ่มขึ้นถึงร้อยละยี่สิบเก้า จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ แต่ถ้ามองอนาคตในอีก เจ็ด ปีข้างหน้าคือปี สองพันสาม สองพันสามสิบ นะคะ คาดว่ายังขาดแคลนอยู่ถึง สิบ ล้านคนค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย ผอ.องค์การอนามัยโลกเนี่ยยังได้ร้องเรียนให้ทั่วโลกเนี่ยค่ะต้องปกป้องและลงทุนค่ะกับการสร้างบุคลากรทางด้านสาธารณสุขอย่างเร่งด่วนนะคะ พร้อมกับเรียกร้องว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยต้องได้รับค่าจ้างและสภาพการทำงานที่เหมาะสมเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนและความต้องการของระบบสุขภาพนับจากนี้นะคะ ประเด็นนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ต้องพูดถึงในประเทศที่กำลังพัฒนานะคะ แต่ซึ่งตัวเลขสัดส่วนของแพทย์ต่อประชากรเนี่ยนับว่าไกลเกินกว่าสัดส่วนที่องค์การอนามัยโลกจะระบุไว้นะ เพราะว่าแม้แต่ประเทศที่มีสัดส่วนแพทย์ต่อประชากรถึง สองจุดหก คนต่อ หนึ่งพัน คนต่อประชากรนะคะ อย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ดูเหมือนว่ากำลังจะต้องเผชิญกับความท้าทาย อย่างอเมริกาประเทศที่หมอเนี่ยค่าตัวแพงมาก
อือฮึ
ลองไปหาหมอที่อเมริกาแพงมากนะคะ ขนาดเขามีประชากรแค่ หนึ่งพัน คนเนี่ย หนึ่งพัน คนนะคะ จะต้องมีหมอประมาณ สองจุดหก คนหรือว่าประมาณ สาม คนนะคะ ต่อ หนึ่งพัน คนของประชากรน่ะ ยังมีความขาดแคลนค่ะ ลองเห็นบางทีเนี่ยหมอที่ขาดแคลนในบ้านเราเนี่ยอาจจะไปโด่งดังที่ต่างประเทศก็ได้นะ ทำเป็นเล่นไปนะ หมอดังๆในเมืองไทยหลายๆคนก็โดนซื้อตัวไปต่างประเทศเยอะมากเหมือนกันนะคะ โดยเมื่อกลางเดือนที่แล้วค่ะ สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น นะคะ ได้เผยแพร่ข่าวเรื่องความกังวลเกี่ยวกับการขาดแคลนบุคลากรทางด้านสุขภาพ หลังมีการประเมินของสมาคมวิทยาลัยการแพทย์อเมริกัน ว่าภายในปี สองพันสามสิบสี่ นี้เนี่ยหรืออีก สิบเอ็ด ปีข้างหน้า สหรัฐเนี่ยขาดแพทย์มากถึง หนึ่ง แสนสองหมื่นสี่พัน คน และจะทำให้สหรัฐเนี่ยไม่พร้อมที่จะรับมือหากเกิดโรคระบาดอย่างรุนแรงที่คล้ายกับโควิดที่ผ่านมา ลองจินตนาการค่ะ เราซื้อประกันอย่างดีเลย อ่า ประกันสุขภาพประกันอย่างดีเลยนะคะ เราลงทุนเรามีเงินมากๆเลย แต่พอเราไปโรงพยาบาลแล้วไม่มีหมอจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
และไม่ใช่แค่ในจุดแต่ละโซนนะ ถ้าทั่วโลกอะค่ะ ขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์หรือหมอ อย่าเอาแค่หมอเลย นางพยาบาลที่ดูแลในการตรวจวัดความดันอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่มีจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อันนี้อันตรายมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสมาคมผู้ว่าการรัฐแห่งชาติได้ทำจดหมายถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อผลักดันข้อกฎหมาย ทั้งในมิติเรื่องของการจัดหางานสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ การผ่อนคลายข้อกำหนดด้านใบอนุญาต และการขยายโปรแกรมการฝึกอบรม รวมทั้งการเพิ่มค่าจ้าง ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็เพื่อความพร้อมที่จะสร้างระบบสาธารณสุขโดยเฉพาะสำหรับชุมชนที่อยู่ในชนบทด้วยนะคะ สิ่งที่เล่ามาทั้งหมดนี้นะคะ ในภาพเดียวกันคือประเทศไทยเราก็กำลังเจออยู่ค่ะ เพราะว่าตามมาตรฐานโลกเนี่ยควรมีแพทย์สามคนต่อประชากร หนึ่งพัน คน แต่ประเทศไทยค่ะ ตอนนี้เนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่แพทย์หนึ่งคนต่อประชากรให้ทายว่าเท่าไหร่
สามแสน
โอ้ สองพัน คนถ้า สามแสนนี่
อ๋อโอเค
แต่ถ้าเป็น สามแสน จริงอย่าให้ถึงนะคะ อเมริกานะคะ หนึ่งพัน คนต้องมีแพทย์สามคน ประเทศไทยนะคะ ประชากร สองพัน คนนะคะ มีแพทย์อยู่หนึ่งคนค่ะ แพทย์หนึ่งคนดูแลคนไข้สอง เอ่อ หลัก อ่ะ สมมติว่าประชากร สองพัน คนอาจจะมีคนไข้ประมาณ ยี่สิบ ถึง สองร้อย คนนะคะ ซึ่งหนึ่งคนดูแลเกือบ สองร้อย ก็ไม่ไหวเลยนะ เออ ซึ่งถือว่าเยอะเกินไปมากๆนะคะ